ภาษาไม่รู้แต่ว่าการแสดงออกทราบครับ ถึงการต้อนรับโอ้ทางไม่ดีครับทุกคน ดินยุบๆเลยโอ้นู่นเส้นทางที่เรามาทุกคนโอ้ดูวิวสวยมากเลยทุกคนดูไกด์ครับอีจะเป็นคนพามาเดินขึ้น ถ้าอยากจะมาคุณหมอเก็บไว้กินเลยเอาผักมาให้ไงเขาไม่มีอะไรจะตอบแทน เข้าไปต่อยก่อนนะครับ ฟิงอย่าจับอะไรมั่วๆไม่ได้นะ <laughs> นี่คือที่ห้องพิธีการของเขา อ๋อครับ อ๋อมีกอง อ๋อพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์เอาไหว้พระก่อนเร็ว คุณหมอบอกว่าเอ่อหมู่บ้านนี้ย้ายมาเมื่อสองปีที่แล้ว ซึ่งน่าจะเป็นคนละที่ที่ผมมานะครับ แล้วก็ตอนนี้คือเขานับถือพุทธอยู่ เมื่อก่อนนี้เขาอาจจะนับถือบรรพบุรุษนะครับ ตอนนี้ก็คือมีผู้เฒ่าผู้แก่มา แล้วก็มีเฒ่าแก่มานะครับ เดี๋ยวจะให้คุณหมอเขาประสานงานกับคนในหมู่บ้านว่าจะแจกของนะครับคุณหมอ คุณหมอก็น่าจะเอ่อ คุณหน้าคุณตามากกว่าผมนะเพราะคุณหมอมาบ่อยไงมาแจกของมารักษา คนไข้ตอนนี้เต็มเลย ให้ลองหันไปดูนะฟิง ค่อยๆหันไปดู
เยอะนะคะ
ข้าว
เยอะน่ารักมากเลย
นั่งสวย สวยเท่สวยว่า เอ้ยคนนี้ก็สวย สวยจังเลยอืมสาว สาวกุ้ย <laughs> นี่ เดี๋ยวเราจะให้คุณหมอนะครับ กับน้องๆไปแจกของให้กับคนบนนี้นะครับ ซึ่ง เฒ่าแก่บ้านหรือว่านายบ้านเนี่ยเขาก็รู้คำไตนะครับเขาก็พูดกับผมว่ามี ยี่สิบเอ็ด บ้านนะครับ แล้วก็แนะนำนู่นแนะนำนี้ได้เขาก็พาเที่ยวชมได้นะครับ ก็ ขึ้นมาไหว้พระ กราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปด้านล่างให้ให้เขาเตรียมว่าเขาจะมาเอาของยังไงอะไรก็ตามนั้นเลยนะครับ เพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าที่นี่คือ เอ่อ เขาจะเอาตะกร้ามาใส่หรือเราใส่ถุงไปให้นะครับนะของไม่เยอะมากครับนะแต่เดี๋ยวเราจะไปชมวิถีตามบ้านว่าเขาทำอะไรมั่งนะครับ ไม่แน่ใจว่าที่นี่มีโรงเรียนหรือเปล่ามีไหม ไม่มีนะครับคุณหมอ ไม่มีนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเดินไปข้างนอกข้างนอกดีกว่าปะ ทีมงานมาเต็มแล้วสาวๆกุ้ย เดี๋ยวคุณหมอจะพาเข้าไปดูในเรือนบ้านนะครับ คำทักทายไม่แน่ใจเขาใช้คำว่าอะไร เลือกบ้านที่เก่าๆสักหนึ่งหลังนะครับ เนี่ย จริงๆเก่าทุกหลังอะเพราะว่าเขาย้ายมาพร้อมกัน โอ้ประตูนี่คือเป็นไม้ที่ว่าเขาใช้มีดไอ้นี่แหละฝานแบบเป็นร่องรอยเลย อ้าว เป็นสาวสวยบ้านนี้นะเนี่ย <laughs> อย่างนี้น่าจะแต่งงานกันตั้งแต่อายุประมาณน้อยๆนะครับเนี่ย โอ้ ครับ อันนี้คือเตานะครับ เตาคือกลางบ้านเลย อย่างน้อยก็คือสร้างความอบอุ่นได้ด้วยนะครับ อันนี้เขามีห้องนอนไหม
ในห้องนอน
อ๋อห้องนอนก็มีเนาะ อ๋อนั่นคือห้องนอนนะครับ แล้วก็ในบ้านนี่คือเขาก็จะเก็บพวกพันธุ์พืชนะครับ จะเป็นข้าวโพดอะไรเนี่ยก็คือไว้ในบ้านนะครับเห็นไหม แล้วก็จะมีพวกเมล็ดถั่วนะครับ มีโซลาร์เซลล์นะครับนะ ด้านบนนี้ก็น่าจะมีแหละนะ เขาลงไปซื้อของข้างล่างเพราะว่าไอ้พวกขนมขนมที่นี่ไม่ค่อยมีนะครับ
ที่
ข้าวครับ
ห้องดอย
อ๋อ คือก็น่าจะปลูกเองเนาะ
เม็ดกลมๆ
เออ นี่ ของแท้
ของแท้
นี่ครับก็เยอะอยู่ก็ปลูกอยู่
ธรรมชาติ
ฟักทองก็มี โอ้ มีห้องเยอะนะเนี่ย เราดูข้างนอกเราไม่รู้ว่ามีห้องนี่ก็ห้องนะ
มีสามห้อง
สามห้องเหรอ อยู่กี่ก้ออะเขารู้เรื่องว่าไม่รู้มั้ง นี่ก็เป็นห้องนอนนะเนี่ย
ห้องนอน
นะครับ เออ ใช่ครับ น่าจะอยู่กันหลายหลายคนอยู่ครับ ครัวก็อยู่ในนี้เลยใช่ไหมครับ นั่นก็คือครัวหุงหาอาหารทำอาหารนะครับนะฮะเป็นครัวก็คืออยู่ในโถงตรงกลางเลย <laughs> เนื้อลวกกล้วยอะไรก็คือทำเลี้ยงหมูก็คือตรงนี้เลยครับ ก็คือจะแบบทำไปเลี้ยงสัตว์ก็คือฟอกทองฟอกทองเก็บอะไรก็คือนี่อุปกรณ์ตรงนี้เลยอ๋อเขามาปูเสื่อให้นั่ง เออปูเสื่อให้นี่ ภาษาไม่รู้แต่ว่าการแสดงออกทราบครับ ถึงการต้อนรับ รัดคำตาได้อยู่ฮะ
ออกกำไตเหรอหมอกอ่ะ
ไม่ได้ละ
มาสีเขียว
คือ
มาสีเขียว
คืออะไรไม่ได้ใช่ไหม
ไม่รู้อ๋อเอามาสื่อ
อ๋อไม่รู้เนาะ พี่คนนี้นะครับ เปลี่ยนรถกับพี่คนหนึ่งเพราะว่ายางไม่ดีครับนะก็เลยมาถึงช้าหน่อยนะครับ แต่แกฝีมือดีมาก อันนี้คือของที่นำมาแจกนะครับ คุณหมอกับครูอีรับหน้าที่นะครับแหมครูอีต้องแต่งตัวสวยนะเวลาแจกของเนี่ย <laughs> นะครับมาม่าน่าจะได้บ้านละสองซองนะครับ ปลากระป๋องก็น่าจะสองกระป๋อง กาแฟสองซอง ขนมแจกน้องๆมีลูกอมด้วย ให้คำอีการดอกหมอคุณหมอเป็นตัวแทน
เอาที่เตียงตรงไม่บุญ
ในการแจกดีกว่า แล้วก็น้องฟิงด้วยนะครับ ทุกคน ต่อแถวรอนะครับทุกคน ยาวละ กำลังเตรียมแจกของอยู่นะครับพอดีผมเดินมาแล้วหมาตกใจครับไม่เคยเห็นคน ประเทศไทย <laughs> มาถึงที่นี่นะครับนะ ก็เขาก็รอเอาของนะครับ คุณหมอน้องคำอีน้องฟิงก็ช่วยกันตระเตรียมของใส่ถุงเป็นชุดๆไปแล้วก็เดี๋ยว จะได้แจกให้กับคนในหมู่บ้านที่มารอรับของไปนะครับมันก็ไม่ได้มากหรอกแต่มันก็มีประโยชน์มากเพราะว่าการเดินทางมาไกล ถ้าเดินไปซื้อหนึ่งชิ้นในเมืองโอ้โห เกินคำบรรยายนะครับ เส้นทางที่เรามานี่มันโหดมากนะหน้าฝนนี่คือเขาคงไม่ลงไปกันหรอกนอกจากใช้ทางเท้านะครับ หมู เลี้ยงใต้ถุนบ้านเลยนะครับทุกคนไก่ด้วยนะ เนี่ยแขวนไอ้ที่ฉลอมใส่ไก่ไว้รอบๆบ้านเลยเห็นไหม ฟืนก็เก็บไว้ใต้ถุนบ้านคือบ้านนี่คือปัจจัยหลักของคนชนเผ่ากุ้ยเลยห้องนอนก็มีหลายห้องครัวอะไรก็อยู่ตรงนั้นนะครับห้องรับแขกก็อยู่ตรงนั้น เห็นไหมครับเนี่ย คือยุ้งข้าวเนี่ยคือบางบ้านก็มีบางบ้านก็ไม่มีนะครับ คลาสสิกมากเลยทุกคน มองไปเนี่ยคือโอ้โหแบบ สังกะสีนี่แทบหาไม่เจอเลย เห็นไหมครับ คลาสสิกกับวิถีดั้งเดิมที่ผมได้เข้ามาสัมผัสนะครับ หมาเห่า <laughs> นะครับเพราะว่าผมแต่งตัวไม่เหมือนกับชนเผ่ากุ้ยนะครับเสื้อฟ้า กางเกงสี เสื้อขาวกางเกงสีฟ้าครับทุกคน แต่ว่ายังมีจักรนะครับจักรที่ใช้ไถนาเห็นไหมครับ เห็นไหมทุกคน นี่ครับ ใช้โซลาร์เซลล์นะครับเห็นไหม เพื่อเพิ่มแสงสว่างนะครับไม่มีไฟฟ้าครับสัญญาณโทรศัพท์ก็น้อยนิด ยี่สิบเอ็ดหลังคาเรือนนะครับมองเห็นหมู่บ้านด้านล่างด้วยทุกคนลองดู ที่นี่มีสวนสามใบด้วยนะครับ กำลังงงว่าคนเยอะมากผู้ใหญ่บ้านก็เช็คคนยังไง <laughs> เขาจำลูกบ้านได้ใช่ไหมยี่เบียนหลัง ทำ
อ๋อไปกัดท่ายังไม่กลับ
อ๋อเดินมายังไม่ถึงก็เลยจะเก็บไว้ก่อนอ๋อ
เราจะไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง
อ่าเดี๋ยวไปหมู่บ้านเลยนะครับอ่านี่หมู่บ้านแรกนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวย้ายไปหมู่บ้าน ที่สองต่อนะครับทุกคน เรียบร้อยนะครับกับการมาบ้านกงแปกนะครับซึ่งเราได้เห็นบรรยากาศบ้านโบราณโบราณบ้านดั้งเดิมวิถีชีวิตชุมชนที่น่าหลงใหลบนยอดเขาสูงในโซนบริเวณลาดฉานนะครับนอกเมืองเชียงตุงซึ่งบ้านนี้บอกเลยครับว่าขับเลยตัวเมืองมาผ่านชนเผ่าปะล่องก็ถือว่าไกลเจอบ้านอาข่าว่าไกลแล้วเจอชนเผ่ากุ้ยที่ไกลไกลอยู่บนยอดภูเขาเห็นเมืองเชียงตุงเห็นหมู่บ้านต่างๆที่ตอนแรกเราอยู่พื้นล่างเราเห็นบ้านบนเนี้ย คือสูงแล้วนะแต่เราขึ้นมาบนเนี้ยบ้านที่เราเห็นว่าสูงน่ะ เตี้ยกว่านี้อีกนะ ไปกันอีกหนึ่งบ้านนะครับนี่เด็กหนึ่งบ้านที่เราต้องไปแจกของนะครับทุกคนไว้ ดูบรรยากาศอีกนิดหน่อยครับซึ่งมันก็อยู่บนที่สูงแล้วก็ อยู่อีกหนึ่งดอยครับเขาเรียกว่าบ้านปากคานะครับนะก็มีพี่น้องชาวเผ่ากล้วยจะไปส่งเราที่ตัวเมืองด้วยแล้วก็ไปแจกของด้วยนะเราก็ จะเดินทางกันต่อนะครับ ไป ไว้มาใหม่นะครับถ้ามีโอกาสนะหมู่บ้านกงแปกนะครับยังเดินมาไม่ถึงด้านล่างเลย มีเส้นทางเดินเท้านะครับทุกคนเห็นไหม เดินขึ้นภูเขา <laughs> สี่ชั่วโมง ดูวิวงามมาก คือถ้าเราไม่ลงมันอันตราย โอ้ทางไม่ดีครับทุกคน <laughs> ดินยุบๆเลย เดินทางกันต่อไป ดู ดูโค้งดูโค้ง ทางเดินหมู่บ้านสู่หมู่บ้าน เดินทางเดินทาง แม่เดินทางขึ้น คือทางมันชันแล้วก็โค้งมาก อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันมาเส้นทางหนึ่งหรือเปล่าแต่เหมือนจะเป็นเส้นทางใหม่นะ เพราะมันมีกิ่งไม้รกมากเมื่อกี้ไม่มีกิ่งไม้ขนาดนี้เลย น่าเหยเกเลย <laughs> ฝุ่นไง เออ คือถ้าขี่เองนี่น่าจะมันนะคนละคันคนละคัน โอ้นู่นเส้นทางที่เรามาทุกคน ภูเขาลูกนู้นนะครับโอ้ยดูมันคนละเส้นแล้วพอเริ่มมีกิ่งไม้ตกปกคลุมแบบข้างทางนี่คือมันไม่ใช่เส้นเดิมแล้ว ทางนี้เหมือนไม่มีคนเดินมานานแล้วนะครับอือจริงๆด้วยว่ะ มันมีขี้หญ้ารกมากเลยต้องลงอีกแล้ว มันเป็นทางดิน นะครับแล้วก็ต้อง เอาคนลงไม่งั้นแล้วมันอันตรายมาก เนี่ย พังไปก็ซ่อมยากเลย แล้วขึ้นเขาต้องไปรอมาดูนะ ต้องได้เดินแล้วครับ <laughs> ทางน่าจะยากแหละเอออาเพ่งเดินไป <laughs> ทางน่าจะยากเขาให้เดินเลยไหม <laughs> คือปกติเขาไม่ให้ลงเดินอะตรงนี้ <laughs> แบบว่าเขาให้ลงเดิน งงมาก <laughs> อ่ะเดินไปเขาขึ้นไปรอข้างบนน่าจะยากอยู่พอสมควร หัวหน้ามีลูกทัวร์มาอีกจะพามาไหม ค่าตัวต้องสองพันนะ
ต้องให้พี่เขาพามา
จ่ายค่าน้ำมันต่างหากด้วยนี่นี่เข้ามาแล้วนี่ โทรให้มารับนะครับถ้าเดินมานี่สี่ชั่วโมงไม่ไหวนะ นี่เห็นไหม ทางยากทางยาก คนของไปแจกด้วยเป็นไง เลย โอ้ ไปหยิบโทรศัพท์หล่นขวางทางอีกอ้าว เดี๋ยวเดินทางกันต่อนะครับทุกคน จุดนี้มันจุดยากและก็ชันเขาเลยรอกัน มีอาคารที่เป็นปูนครับด้านหน้าไม่แน่ใจว่าเป็นศาลากลางหมู่บ้านหรือ โรงเรียนหรือเปล่าโอ้ ก็ยังเป็นวิถีดั้งเดิมอยู่นะครับนะ นี่ ถึงแล้วนะครับหมู่บ้านที่สองนะ ตามจุดหมายปลายทางที่เราได้ ขึ้นมาบนนี้วันนี้โดยมีคุณหมอเป็นผู้นำทางพาพวกเรามานะครับอันนี้น่าจะเป็นประตูทางเข้าหมู่บ้านที่เขาทำพิธีอะไรสักหนึ่งอย่าง นะครับ โอ้โหเนี่ย นะ ต้องลัดเลาะภูเขาแบบอย่างนี้เลยครับทุกคนนะไม่ง่ายนะขอคนที่แข็งแรงขึ้นมานะครับถ้าเกิดนั่งมอเตอร์ไซค์ก็ต้องเกรงขา เกรงก้นจริงๆนะครับทุกคนไม่ใช่พูดเล่นนะพูดจริงนะ นี่ครับเราขับรถเข้าหมู่บ้านกันแล้วนะครับทุกคนเริ่มเห็นบ้านสไตล์ ชนเผ่ากุ้ยอยู่ตาม ทางเส้นทางที่เป็นเส้นทางรั้วไม้ไผ่นะครับแล้วก็มีบ้านปูนอยู่ เห็นไหมทุกคน คนยังอยู่ในบ้านนะครับเพราะว่าตอนนี้แดดร้อนนะครับ เขาพาไปไหนไม่แน่ใจ อันนี้คือโรงเรียนบนดอยนะชนเผ่ากุ้ยโอ้โหทีมงานมาเต็มเลย วิ่งมาเต็มเลยครับโรงเรียนนะครับเดี๋ยวโรงเรียนจะเปิดครับโดยการที่เอาขนมมาแจก นะครับ คุณครูอันเน่ออนทัวร์ คุณครูคำอี อาจารย์ฟิงค์แล้วก็คุณหมอจะมาแจกขนมน้องๆครับนะ เตรียมตัวมารับโอ้ยหันไปสวยมากน้องฟิงค์ดู ดูดิ โอ้ดูวิวสวยมากเลยทุกคนดู ว้าว หมู่บ้านชนเผ่ากุ้ยครับที่เรามาถึงนี่คือหันกลับไปนี่คือตั้งเรียงกันตามเขานี่สวยงามมาก นะน่าจะมีคนอยู่ประมาณสัก ร้อยคนได้ครับหลังคาก็อยู่ประมาณน่าจะเกินยี่สิบกว่าหลังคาเรือนนะถ้ามองด้วยตาเปล่านะครับนะ สาวกุ้ยเนาะ <laughs> มารับของแล้วนะครับทุกคน เราจะแจกของอีกหนึ่งหมู่บ้านนะครับ น้ำชามาต้อนรับเลยทุกคน โอ้คนมาหลายมากเลย ยี่สิบสามบ้านนะครับ แต่คนเยอะมาก หลังคาเรือนก็เยอะมากเมื่อกี้ดูแล้วน่าจะเกินอ่ะแต่ก็บอกยี่สิบสามบ้าน การต้อนรับของเขาคือการเอาน้ำชามาเลี้ยงนะครับทุกคนเดี๋ยว นั่งเบรกสักแป๊บหนึ่งนะครับนะเดี๋ยวแจกของเสร็จอะไรก็นั่งพักเหนื่อยแล้วก็ลง ไปสู่ ในตัวเมืองกันนะครับ อ๋อค่ะ ใบชา ร้อนๆดีครับต้องกินแล้วร้อนขึ้นมาบนนี้จะอากาศเย็นๆนะครับแล้วก็แก้เจ็บคอได้ด้วยอุ่นคอดี โอ้ยเนาะขอให้ผมมานั่งตรงกลางเลยครับคือเป็นแขก ที่ แบบว่าน่าจะ วี ไอ พี เลยแหละ เบิดยาง พอดีนะ คือบ้านน้อยมากเราเห็นบ้านใครก็รู้ว่าลูกเต้าเราใครเป็นบ้านไหนเป็นบ้านไหนรู้หมดเลยเนี่ย เมื่อกี้เขาเรียกไปกินน้ำชามานั่งกลางห้องเลยเดี๋ยวน้องฟิงน้องอีแล้วก็ครูก็ไปด้วย ขอเขาให้ไปนั่งพักข้างในครับ ก็รู้สึกอิ่มใจนะ ไม่ได้มากมายแต่รู้สึกอิ่มใจจริงเพราะว่ารู้สึกว่ามันมีความจำเป็นต่อคนบนนี้แล้วก็รู้สึกว่ามันมีคุณค่าทางกายสำหรับเขามีคุณค่าทางใจสำหรับเรา นะครับถ้าไม่ได้คุณหมอติดต่อให้เราน่าจะมาไม่ลึกเพราะว่าเราก็ไม่ได้รู้จักคนท้องถิ่นแล้วก็เราเดินดุ่มๆมาแล้วแบกของมามันเป็นเรื่องที่ยากมากเพราะว่าต้องใช้แรงกายแรงใจแล้วก็การสื่อสื่อสารนี่คือยากมากนะครับ อ๋อที่นี่มีกินวออ๋อคือกินวอคือการคล้ายมีประเพณี
อ่าปีใหม่
อืมกินวอเมื่อไหร่อ่ะ
ปีใหม่
อ๋อวันที่สิบเหมือนกัน
ป๊าดกินวอวันที่สิบวันศาสตร์จีน
วันที่สิบเนาะ เหมือนปีใหม่แข
<laughs> คือกันเลย
上唱个七八的考
ปีใหม่ก็คือ
อ่า
วันตรุษจีนเลย
那个那个空那个
อ๋อเฮ็ดกลางโขงไง
อืมก็คือจะแบบรำวงอ๋อ อืม ว้าน่าสนใจมากครับมีปีใหม่ของชนเผ่ากุ้ยด้วยครับก็คือเขาจะแบบเป่าแล้วก็คล้ายเต้นคล้ายๆเต้นจะคือแบบนี้นะครับมีเพลงนะครับทุกคน สุดยอดมาก รองเท้านี่คือคนละข้างนะครับทุกคน เขาบอกไม่มีนะครับคุณครูครับอี้ใครจะมาบอกให้ซื้อรองเท้าเรื่องวันหน้านะ
ค่ะ
ถุงเท้าด้วยอาการหนาวบอกด้วยนะ
ค่ะ
เออนั่นฝากไว้นะครับใครจะมาชนเผ่ากุ้ยรองเท้าขอด้วยนะ <laughs> เดี๋ยววันหน้าคุณคำอี้แบกรองเท้าขึ้นมาบนดอยไม่ไหวทำไงวะเนี่ยมีคนไปรับไปส่งอยู่นะครับทุกคน อ่าเดี๋ยวเดินทางนะครับ กลับแล้วนะครับ ให้คุณหมอไว้ครับ คุณหมอเก็บไว้กินเลยเอาผักมาให้ไงเขาไม่มีอะไรจะตอบแทน
ขอบคุณมากค่ะ
เอ้ยนั่น ตอนนี้เราเสร็จภารกิจการขึ้นมาบนชนเผ่ากุ้ยบนดอยสูง แล้วก็ได้เอาสิ่งของมาแจกให้กับคนบนนี้สองหมู่บ้านแล้วนะครับ รู้สึกยังไงบ้างคุณคมอีประทับใจไหม
เออ รู้สึกประทับใจมากค่ะอืมได้ทำบุญ
อืม อืมคุณอีแจกทุนต่างหากนะ
รู้สึก รู้สึกใจเบิกบาน
อ
มีความสุขืค่ะ
มเหมือนพี่เลย
ใช่
มันไม่ใช่สิ่งของที่เยอะแยะมากมาย แต่ว่ามันมีความจำเป็นต่อคนบนนี้ เพราะการเดินทางนี้มันยากนะครับ เส้นทางการทางนี้มันโหด เห็นทางแล้วรู้สึกว่าโอ้โหอึ้งมากนะครับ สิ่งที่มองว่ามันไม่ค่อยมีค่าสำหรับเราเท่าไหร่ แต่ว่าสำหรับคนอื่นมันมีค่ามาก เพราะฉะนั้นแล้วมีโอกาสให้รีบทำนะอีเนาะ คือขึ้นมานี่คือแบบว่าคือตั้งใจมาทำจริงๆ ถ้าไม่ตั้งใจมาคือยากมากเนาะ
ใช่
นะ แล้วถ้าเกิดสมมติคนอยากมาทำบุญกับอีนี่มาได้ใช่ไหมขึ้นมาวันนี้
มาได้
นะ
แล้วก็ติดต่อคุณหมอ
เออนะแล้ว
คุณหมอโทร
ไม่ต้องให้เดินมาขี่รถมาสบายเกิน
<laughs> เดินมานี่สี่สี่ชั่วโมง
สี่ชั่วโมง ถ้ายังอีกก็ห้าชั่วโมง
เออ
พี่สี่ชั่วโมงพี่เดินได้พี่ยังหนุ่มอยู่
ท่านน้องอีนี่หนึ่งวัน <laughs> นอนระหว่างทางก่อน
<laughs> มาได้มาได้แต่ว่าคือถ้ามาก็คือคนที่จะแจกของให้ครบทุกหลังเพราะแค่หมู่บ้านละยี่สิบกว่าหลังเองไม่ได้เยอะแยะมากมาย
บ้านหมู่บ้านนี้ยี่สิบสาม
อืม ใช่ หมู่บ้านแรกยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
และสิ่งของที่เรานำมาเนี่ยถั่วเฉลี่ยแล้วมันก็ไม่ได้เยอะมาก ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามองแล้วนะ เพราะว่าคนในหมู่บ้านมีจำนวนมากนะ แต่ว่ามันจำเป็นมากนะต่อคนนี้จริงๆนะครับ เพราะว่าเขาลงเขาแล้วไปซื้อของเนี่ยมันใช้ระยะทางการเดินทางยาวไกลแล้วก็ใช้น้ำมันเยอะเนาะ นั่นแหละนะครับ เราขึ้นมาตรงนี้ทุกคน เห็นแล้วว่าเออเราตั้งใจมานะทุกคนก็มารับของแล้วก็พร้อมที่จะยินดีต้อนรับเรา เพราะฉะนั้นแล้วมีโอกาสให้รีบทำนะวันนี้ขอบคุณไกด์ขมีมากเลย
อ่าขอบคุณค่ะพี่
ฝากขอบคุณคุณหมอด้วยคุณหมอก็ไปดูแลคนไข้ต่อ
คุณหมอไปดูแลคนไข้ <laughs>
นะครับไปเราจะจากไปด้วยภาพวิวสวยของหมู่บ้านนะครับ อันนี้คือหมู่บ้านป่าคา
ราคา
นะครับ หมายถึงหญ้าคานะครับ
ค่ะเมื่อกี้กุ้งแปร
นะครับ อีกที่หนึ่งกรุงแปะนะครับ ไกด์คำอีจะเป็นคนพามาเดินขึ้น ถ้าอยากจะมา
ค่ะ <laughs> นอนระหว่างทางหนึ่งคืน <laughs>
ระวังหลงด้วยเพราะว่าคนที่พาเรามาเมื่อกี้คือจำทางไม่ได้ครับ เป็นวัยรุ่นอ่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นรุ่น คนใหญ่ที่พ่วงของมาข้างหลังคือเขาจะบอกเลยครับว่าจะไปซ้ายไปขวานะ นี่คือบรรยากาศสดๆที่เราได้เดินทางมาครับ ไปสุดอยู่ที่อันแน่ทัวร์ครับ เราเจอกัน อี พี หน้าครับว่าเราจะไปไหนยังไง ติดตามชมนะครับทุกคน เย้ บ๊ายบาย